สวัสดีครับ วันนี้พบกับ krupayon Channel อีกเช่นเคยครับ วันนี้จะนำพาท่านมายังวัดพระป้าน หรือวัดพระนอนแม่ปูคาตำบลต้นเปาอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ครับ ซึ่งเป็นวัดสำคัญอีกวัดหนึ่งของจังหวัดเชียงใหม่ครับ มีประวัติความเป็นมากับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในสมัยพุทธกาลโน้น เข้าไปในในวัดไปกราบพระขอพร เชิญครับเข้าไปด้านในวัดกันครับผมมาบูชาดอกไม้ธูปเทียนตรงนี้กันก่อนนะครับ อ่า บูชา ตะเกียงน้ำมัน แลกเหรียญใส่บาตรพระร้อยแปดนะครับ มีบูชาชุดเครื่องไหว้ท้าวเวสสุวรรณนะฮะ ที่ท่านจะบูชาสังฆทานเพื่อถวาย ที่นี่ก็ได้เลยนะครับผม ทางที่เราจะเข้าไปด้านในนะครับ ประดับด้วย ร่ม เป็นเอกลักษณ์ของ อำเภอสันกำแพงเขานะครับ บ่อสร้างกลางจ้องแต่ตรงนี้ประดับด้วยร่มสวยงามทีเดียวครับ แต่ตอนนี้ผมจะพาท่านไปกราบไหว้บูชาครูบาศรีวิชัยกันก่อนครับตรงนี้เลยครับ เข้าไปกราบสรีระสังขารหุ่นขี้ผึ้งครูบาเจ้าศรีวิชัยกันตรงนี้ได้เลยครับผม มาถึง วัดพระนอนแม่ปูคาแห่งนี้แล้วมีสิ่งสักการะ ที่จะเป็นมงคลให้พวกเราได้สักการะกันจำนวนมากทีเดียวครับ ตรงนี้พระโพธิสัตว์กวนอิมก็มากราบไหว้ขอพรกันได้เลยครับผม ตรงนี้ครับมีบ่อน้ำแฝด บ่อน้ำพี่บ่อน้ำน้องนะครับ บ่อน้ำ โบราณถือว่าเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ เป็นบ่อน้ำแฝดทางซ้ายขวา อันนี้ บ่อน้ำแฝด บ่อน้ำน้องนะครับเป็นแฝดพี่แฝดน้องนะฮะ ครับ มีน้ำอยู่เลยนะครับนะ พระนอนแม่ปูคาอันศักดิ์สิทธิ์อายุ เจ็ดร้อยยี่สิบห้า ปี วิหารหลังนี้แหละครับที่ครูบาศรีวิชัยท่านมาสร้างในปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดครับมีสัญลักษณ์ ปีเกิดขององค์ท่านครับปีขาน ไปกราบไหว้พระนอนแม่ปูคา ซึ่งเป็นพระนอนที่ศักดิ์สิทธิ์ครับบรรจุพระเกศาธาตุของพระพุทธองค์ สำหรับหลักฐานเกี่ยวกับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่เสด็จมาอย่างบริเวณนี้นะครับก็มี หลักฐานในตำนานใบลานและพระเจ้าเลียบโลก กล่าวไว้ว่าเมื่อครั้งพระพุทธองค์เสด็จมาบริเวณนี้ก็มาพบกับชาวนากำลังขึ้นคันนาหรือป้านคันนานะครับภาษาเหนือ พระพุทธองค์ได้แจ้งกับชาวนาว่าพระพุทธองค์จะพักบริเวณนี้แหละตรงนี้แหละ ชาวนาจึงไปเอาหญ้าคาที่กระต๊อบของตัวเองนะครับมาปูให้พระพุทธองค์ได้พักแรมที่นี่ที่บริเวณคันนาที่ตนเองกำลังป้านอยู่ตรงนี้แหละครับเช้ารุ่งขึ้นชาวนามาทำบุญใส่บาตรพระพุทธองค์ก็ประทานพระเกศาให้หนึ่งเส้นนะครับนี่ครับเป็นที่มาของพระนอนแม่ปูคา และนำมาซึ่งชื่อวัดพระนอนแม่ปูคาหรือวัดพระป้านนั่นเองครับผม ครับผมก็ได้นำมาท่านมายังวัดพระนอนแม่ปูคาหรือวัดพระป้านนะครับ มากราบพระขอพรทำบุญตลอดจนเที่ยวชมบริเวณรอบๆวัดพระป้านแห่งนี้ท่านก็คงจะมีความสุขไปพร้อมๆกันกับผมนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม krupayon channel ท้ายที่สุดนี้ก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายได้ปกปักรักษาพวกเราทุกคนให้อยู่ด้วยความร่มเย็นเป็นสุขกันทุกทุกคนครับผมพบกัน ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ